ศรชลภาค สาม ค่ะมีการฝึกร่วมกันกับเรือสำราญขนาดใหญ่ Anthem of the Sea สร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับบริษัทเดินเรือแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการเรือสำราญค่ะ พลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลผู้อำนวยการศรชลภาค สาม นะคะมีการมอบหมายให้นาวาเอกโสพลตั้งวิทย์โมไนค่ะหัวหน้าศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดภูเก็ตควบคุมการปฏิบัติในการฝึกติดต่อสื่อสารแล้วก็การคุ้มกันเรือสำราญขนาดใหญ่ชื่อเรือ Anthem of the Sea โดยหมวดเรือของศรชลภาค สาม ก็มีการจัดเรือหลวงหัวหินนะคะแล้วก็เฮลิคอปเตอร์สี่ขึ้นบินนะคะเพื่อเป็นการคุ้มกันเรือสำราญลำนี้ในเส้นทางเดินเรือสู่ป่าตองจังหวัดภูเก็ตโดยมีศูนย์ปฏิบัติการศรชลภาค สาม ค่ะทำการติดตามเป้าตั้งแต่ระยะไกลเพื่อที่จะสร้างความคุ้นเคยในการติดต่อสื่อสารการแจ้งเหตุแล้วก็การประสานงานระหว่างกันสร้างความเชื่อมั่นให้แก่บริษัทเดินเรือแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการเรือสำราญขนาดใหญ่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแก้ไขข้อบกพร่องที่ได้รับจากการตรวจประเมินของประเทศสมาชิกองค์การทางทะเลระหว่างประเทศภาคบังคับการปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะทั้งนี้ค่ะหากว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายทางทะเลต้องการความช่วยเหลือทางทะเลค่ะสามารถติดต่อไปได้ที่ หนึ่งสี่หกห้า ค่ะแจ้งศรชลภาคที่สามได้เลยค่ะ